ซื้อที่ดินห้วยหนองคลองบึงที่บ่อที่นาจำเป็นต้องถมเสมอไปไหมวันนี้ Land4u มีคำตอบมาให้คุณครับ
พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับกับ Land4u guru teedin ผมหนึ่งฟาสเลนครับ
ตายใส่ใจโฮมครับผม
และวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันในประเด็นที่ว่าเมื่อพบเจอที่ดินที่เป็นที่นาหรือเป็นบ่อเนี่ยจำเป็นไหมที่จะต้องทำการถมเสมอไปนะครับ
ครับผม
ยกตัวอย่างเช่นที่ดินวันนี้ที่เรามาดูครับพี่ต่าย
ครับ
ตรงนี้เราเป็นที่นาด้านข้างนี้เราเองนะครับ
ที่นา ครับ
แล้วก็จะเห็นว่าที่นานี้เนี่ยมันมีระดับที่ต่ำกว่าที่ดินรอบข้างเนาะ
ใช่
ก็เลยสงสัยว่ามันจำเป็นไหมครับพี่ต่ายที่เราต้องทำการถมดินก่อนนำมาใช้งานนะครับพี่
ไม่จำเป็นครับเพราะที่นา หรือที่ห้วยหนองคลองบึงอยู่ที่วัตถุประสงค์เราจะซื้อไปทำอะไรอย่างเช่นที่นาซื้อมาทำนาก็ไม่จำเป็นต้องถมนะครับ ที่บ่อซื้อมาไม่จำเป็นต้องถมเรามาเลี้ยงปลาได้เลี้ยงกุ้งได้นะครับ
ครับ
อย่างเช่นและมีอีกหลายๆอาชีพนะครับที่ซื้อมาไม่ต้องถมกับขุดมา เอาดินมาทำคันนาได้อีกนะครับเช่นแปลงนี้เลยครับเป็นแปลงกล้วยไม้นะครับซึ่งระดับที่ดินมันเท่ากับนาฝั่งนี้เลย
ครับ
นะครับแล้วก็ขุดขึ้นมาเป็นคันนาคันดินนะครับรอบไม่จำเป็นต้องถมเสมอไปนะครับ
ไม่จำเป็นต้องถมเสมอ ครับพี่โอเคก็จะเห็นได้นะครับว่าการถมที่ดินเนี่ยในบางกรณีก็เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นนะครับขึ้นอยู่กับว่าจุดประสงค์ของการนำที่ดินไปใช้งานว่านำไปใช้งานอะไรกันแน่
ถูกต้อง ครับ
อย่างแปลงกล้วยไม้นี่เนาะเดิมทีมันก็เป็นที่นาแบบนี้นี่แหละแต่สุดท้ายพอเขาจะพัฒนาให้กลายเป็นแปลงกล้วยไม้เขากลับต้องขุดดินออก
ถูก ใช่
แล้วก็ตามมาทำเป็นคันกั้นน้ำซะด้วยซ้ำ
กันดินกันน้ำนะครับ
นะครับ ซึ่งประโยชน์อีกข้อหนึ่งของการที่การประกอบธุรกิจแล้วเลือกซื้อที่บ่อหรือที่นาเนี่ยจุดหนึ่งเลยก็คือ ส่วนใหญ่แล้วที่ดินแบบนั้นเนี่ยมักจะมีราคาที่ถูกกว่า
ครับผม
ที่ดินที่มีการปรับระดับแล้ว
เพราะอะไรครับ
ก็เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขามักจะมองว่าที่ดินที่มีระดับต่ำมักจะต้องมีการถมเป็นส่วนใหญ่เพื่อใช้งานจริงนะครับ
ครับ โอเค
ตอนนี้ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เป็นการประหยัดต้นทุนในการซื้อที่ดินเข้าของการทำธุรกิจด้วยเหมือนกันนะครับ
ถูกต้องประหยัดเวลาด้วยไม่ต้องขุดไม่ต้องใช้เวลามาถมนะครับโอเค
ใช่ ใช่ครับ
เก็ตเลย
ครับก็วันนี้ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ดีๆจากพวกเราอีกครั้งหนึงแล้วนะครับจาก Land4u guru teedin กดติดตามกด Subscribe กดแชร์ทั้งจาก Facebook Page YouTube และ TikTok เอาไว้นะครับเพื่อครั้งหน้าเวลาเรามีเทคนิคดีๆมาแชร์จะได้เห็นกันทุกคนนะครับทุกคน
โอเค
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ